น้ำมันอเนกประสงค์สเปซโปรเทคออยล์สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
ついにその時が訪れる。
โหอันนี้ถือเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งนะกับการดริฟต์โชว์บนขอบอ่างค่ะคุณผู้ชม
เหมือนเป็นการทำเพื่อมวลมนุษยชาติยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว
<laughs> ดูยิ่งใหญ่มากทีเดียว หนุ่มรายนี้ค่ะเขากอดอยู่บนขอบอ่างน้องแตง
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็ถีบฟีบมาแล้วนี่เห็นไหม
อา
แล้วมันสามารถกลับตัวในช่วงจังหวะโค้งได้โดยที่ถ้าเกิดเราไม่กลับตัวน้องแตงหัวเราก็จะไปชนกับกำแพงอีกด้านหนึ่งใช่ไหม
อา ค่ะ
นี่เลยบอกว่ามันเป็นความสามารถไง
<chuckles>
<laughs> ลองไปทำดูนี่ทำได้ไหม
เฮ้ ย เออ
เห็นไหมแล้วดีใจกันแบบโอ้โห
<chuckles>
มันเป็น
มันใช่เรื่องที่น่าดีใจขนาดนั้นเลยเหรอจริงแต่มันคือเรื่องที่แบบว่า
ความยิ่งใหญ่อะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแต่มันก็ทำไม่ง่ายนะ มันจะต้องหมุนตัวช่วงนี้นะช่วงโค้งนี่ปี๊บเห็นไหม
อืมอือฮึ โอ้โฮ
แล้วเราต้องเซ็นเซอร์ไว้ค่ะคุณผู้ชมไม่งั้น
<laughs>
จะเห็นช้างน้อย
เอ
<laughs> น่ารักทีเดียวนี่
อ ค่ะ เออ
ก็ไปคลิปฮาๆไปนะคะสำหรับหนุ่มญี่ปุ่นดริฟโชว์บนขอบอ่างนะ
<laughs>
อุ๊ยอันนี้เห็นตรูสเลยอะ <laughs> ดูท่าทางจะเสียวรูทเวลเดอร์ดู
เออ อ่ะเมื่อกี้เป็นอะไรนะเป็นการทำเพื่อมนุษย <laughs> เราไปดูกันที่อันนี้เป็นเทรนด์ใหม่จากประเทศจีนกันบ้างเราจะเห็นว่าประเทศจีนเนี่ยสาวๆจีนเนี่ยเขาจะชอบนำเทรนด์อะไรแปลกๆมาตลอด
ค่ะ
อย่างเช่นอะไรนะเอาเหรียญมาวางไว้บนไหปลาร้าพิสูจน์ความผอมอะไรเงี้ยแปะสะดือหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
โอ้ ค่ะ หรือว่าเอามือเอื้อมด้านซ้ายด้านขวาที่ให้เราดูผอมเพรียวใช่ไหม
อ่า อ่า จ้า ล่าสุดเขามาอีกแล้วนะอันนี้เขาเป็นการวัดขนาด
อะไรอ่ะ
หน้าอก
อ๋อไซส์หน้าอกด้วยเหรอ
อ่า ใช่เขาบอกว่าอันนี้เป็นเทรนด์ใหม่จากจีนนะคะเอาปากกามาเหน็บไว้ใต้หน้าอก
ค่ะ
เนี่ย
โอ้เซ็นเซอร์มองไม่เห็นเลยอ่ะนี่
<laughs> ไม่เซ็นไม่เซ็นไม่เซ็น
<laughs> โอ้ยชัด
ไม่เซ็น
เต็มตาเลยอ่ะอันเนี้ย
จะโดนสอบอะไรมาไหมเนี่ย
<laughs>
บอกว่านี้เป็นเทรนด์ใหม่ในโลกโซเชียลนะคะของจีนเขาทำกันมาสักพักแล้วล่ะบรรดาสาวๆก็พาเอาปากกาเนี่ยหรือไม่ก็หมึกนะทั้งใหญ่ๆเนี่ยมาเหน็บไว้ใต้หน้าอกของตัวเอง
โอ้โห โอ้ อืม
ห้ามใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ
อันนี้ใช้แปรงแต่งหน้า
ห้ามใช้อุปกรณ์ช่วยก็จะได้เห็นว่าเหมือนว่าหน้าอกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อใช่ใช่ แต่ความจริงแล้วดูแล้วถ้าหน้าอกไม่ยานอ่ะใหญ่แต่ไม่ยานก็ทำไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิ
ต้องยานนะ
ใช่อะสิ
อย่าเพิ่งไปหลงเทรนด์ผิดๆนะ <laughs>
ใช่ใช่ ก็ว่า <laughs> อันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าอะไรนะสโลแกนเหรอห้ามคน อกไข่ดาวหลบไปห้ามทำอะไรเงี้ยสะเทือนใจมากบอกว่าอันนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่มันไร้สาระมากแล้วก็ตลกมากๆเลยในโลกโซเชียลแต่ว่า
อ่า อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปก็แล้วแต่คนละกันแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นความเชื่อผิดๆที่เขาบอกว่าถ้าคนที่ทำได้เนี่ยคือผู้หญิงแท้ๆแต่คนที่ทำไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงคือมันก็ไม่ใช่ไง
อืม อืม เพราะว่า ถ้าเป็นนมปลอมหรือนมที่ทำศัลยกรรมมามันจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะมันจะไม่คล้อยลงมาหน่อยมันจะกลมๆแล้วก็ตึงๆเด้งๆอ่ะใช่ไหม
อ่าฮะ อ่า อ่า
เอออย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs>
ก็อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าก็มีคนวิจารณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เออบ้านเราบอกว่ายายข้างบ้านก็ทำได้เอากระด้งเหน็บยังได้เลยโอ้โหไม่ใช่แค่ปากกานะ
โอ้โห น่ากลัว
บอกว่าแบบนี้เขาเรียกว่านมยานไม่ใช่อกใหญ่นะครับ
เออ อืม เออ
บางคนบอกโอ้ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บ นะคะแล้วสามด้ามก็เหน็บมาแล้วปากกา
โอ้โห
เราก็เลยอยากไปดูค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าแค่นี้จิ๊บจิ๊บเมียผมสามด้ามก็เหน็บมาแล้วก็เลยไปสืบค้นมา
ค่ะ
เลยเจอภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นเทรนด์ใหม่
เออ
นะคะกับการเหน็บปากกาสามด้าม
เออ
แต่ไม่ใช่เหน็บที่หน้าอก
เหน็บกับอะไรอ่ะ
ไปดูกันเลยค่ะภาพนี้ไปดูกันว่าใช้อะไรเหน็บ
ค่ะ เออ
<laughs> พุงค่ะน้องแตง
เออเออเออน่ารัก
เรียกว่าเป็นเทรนด์ที่มาแซงหน้านมหนีบปากกานะคะกับเทรนด์พุงหนีบปากกา
อ่า อืม
อันนี้สองด้ามยังน้อยไปนะ
ใช่
สามด้ามทำมาแล้วของพี่เนี่ยสี่ด้าม
ถ้า พุงสี่ชั้นนี่ก็ได้เลยใช่ไหม
<laughs> สี่ด้าม ชนะเลิศ
เออดีอ่ะ
นะนี่ก็ถือว่าเป็น2เทรนด์3เทรนด์ที่เขามาแบบหักล้างกันน่ะ
อ่าฮะ
ขำๆกันไปนะคะอย่าซีเรียสอย่าคิดมาก
อืม
นะคะ ใครอยากทำก็โพสต์ภาพมาให้ดูด้วยนะอยากดู
<laughs> เออ อย่าเลย
คุณผู้ชายก็ทำได้นะ อ้วนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออได้อยู่เนาะ
<laughs>
อ่ะ
เรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำ
ค่ะ
เป็นวิชาการเป็นทางการมีสาระค่ะ
สาระนิดนึงสาระเขาบอกว่าอย่างที่บอกอย่างที่พี่ยันบอกเป็นอะไรนะการช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกยางพาราใช่ไหม
นะ <laughs> ค่ะ อืม
นายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุขนะคะเป็นเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เนี่ยเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขนะคะมีนโยบายเพิ่มการใช้งานยางพารานั่นเอง
ค่ะ อืม
ก็เรียกได้ว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีการเรียกผู้ประกอบการถุงยางอนามัยเข้ามาพูดคุยถึง9รายนะคะแล้วก็ถุงมือยางอีก20รายเพื่อหาทางช่วยเหลือไง
ค่ะ อืม
เพราะว่าพวกนี้มันทำจากยางพารา
ก็จะได้ซื้อน้ำยางพาราเนี่ยจากเกษตรกรโดยตรงมาเพื่อที่จะผลิตถุงยางแล้วก็ถุงมือยาง
ใช่แล้ว ใช่เขาเรียกมาพูดคุยวางแผนเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะคะว่าจะเพิ่มการผลิตเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้ยังไง
อืม
บอกว่าข้อมูลในส่วนของถุงยางอนามัยเนี่ยพบว่า ร้อยละ 80-90 เนี่ยใช้น้ำยางพาราในไทยนะคะส่วนร้อยละ 10 เป็นการนำเข้าก็ถือว่าเยอะนะ
โอ้ ก็อีก 10% ไม่ต้องนำเข้าก็ได้ก็เนาะของเรา
เอาเนี้ยแหละไปเลย 100%
100% ไปเลย
ใช่ค่ะส่วนทางด้านนายนาวินจังเจริญกุลนะคะผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของบริษัทแอนเซลจำกัดนะคะเปิดเผยว่าบริษัทผลิตถุงยางอนามัยเนี่ยเฉลี่ย 2.88 ล้านชิ้นต่อวัน
โอ้ 2,880,000 ชิ้นต่อวัน
ส่งออกไป 75 ประเทศนะคะสัดส่วนส่งออกร้อยละ
อืม
99 ขายในประเทศร้อยละ 1 ประมาณ 10 ล้านชิ้น
อืม
โดยการใช้น้ำยางพาราสดในการผลิตเนี่ยประมาณ
สด
2.9 พันตันต่อปีเยอะนะ
ค่ะ เยอะอยู่ค่ะ
ใช่เขาบอกว่า <laughs> มีการวิจัยกันด้วยนะคะพี่แอนคะว่าถุงยางอนามัยชนิดที่ขายดีที่สุดคือกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ
อืม ค่ะ
รองลงมาคือกลิ่นวานิลา
อันนี้เริ่มนอกเรื่องแล้วอันนี้เริ่มเป็นความชอบส่วนตัวแล้ว <laughs> มีการวัดไซส์ขนาดอวัยวะเพศชายด้วยเขาบอกว่าของไทยเราเนี่ยใหญ่ขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชมเฉลี่ยอยู่ที่
ใช่ใช่ อืม
49 มิลลิเมตร
อืม
ก็อยู่ที่ประมาณ49 มิลลิเมตรถึง 52 มิลลิเมตรมันเป็นการเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้น้ำยางมากขึ้นใช่ไหม
อ่า อ่า <laughs> ใช่เหรอ
มันก็จะช่วยเหลือเกษตรกรได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะคู่รักต่างๆใช้ถุงยางอนามัยกันนะคะนอกจากจะช่วยเหลือเกษตรกรแล้วนะคะทำให้ยามีราคาแล้วเนี่ย
อ่า อืม <laughs> อืม
ยังช่วยป้องกันโรคภัยต่างๆจากเพศสัมพันธ์ได้ด้วย
ค่ะ
จบสวยไหมสวยมาก
สวย สวยจ้ะ
เรื่องของถุงยางอนามัยเนี่ยนอกจากบ้านเราจะมีการนำน้ำยางมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรแล้วในส่วนของสหรัฐอเมริกาค่ะคุณผู้ชมเขาก็มีการคิดค้นถุงยางอนามัยแบบใหม่ที่มันจะช่วยป้องกันเชื้อ HIV ได้ด้วย
อ่าฮะ
แม้ถุงยางนั้นจะรั่วระหว่างทำกิจกรรมก็ตามน้องแตงสบายใจได้
โอ้โห เฮ้ย
นะ
ไม่น่าเกี่ยวกับแตงแล้วล่ะ
เขาบอกว่าที่สหรัฐอเมริกาคิดค้นถุงยางอนามัยแบบใหม่สำเร็จค่ะทำจากโพลิเมอร์มีความยืดหยุ่นสูงนะคะแล้วก็ เขาเรียกกันว่าไฮโดรเจลนั่นเองนะคะทำให้ได้ถุงยางที่มีความบางมากแล้วก็ให้ความทนทานสูงด้วยนะคะเคลือบสารชนิดพิเศษที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ
ค่ะ
HIV แม้ว่าถุงยางจะขาดหรือว่ารั่วระหว่างมีเพศสัมพันธ์อันนี้ไม่ต้องกลัวแน่นอนนะคะแล้วก็
อืม
จะช่วยให้ ลีลากิจกรรมต่างๆของคุณผู้ชมเนี่ย มีอรรถรส ไม่แตกต่างจากการไม่สวมใส่เลยทีเดียว
<chuckles> ค่ะ
ยังไงก็ช่วยอุดหนุนกันนะคะอุดหนุนทีเดียวนี้ได้หลายต่อนะ
อืม
อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องน่าอายที่แท้แล้วมันสามารถช่วยเหลือแล้วก็ได้ประโยชน์กับตัวเราด้วยนะคะ
อืมค่ะ
หมดเวลาแล้วใช่ไหมหมด่แล้วหมดแล้วเพราะฉะนั้น
ใช
ก็ปิดท้ายกันเลย
ปิดท้าย ด้วยคลิปใช่ไหมก็บอกว่าเป็นที่มาของคำว่าซิ่งซิ่งได้แต่อย่าพลาดลูกพี่กล่าวไว้
คลิป แต่สุดท้ายเป็นไงเนี่ย
จะเป็นยังไงล่ะไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับวันนี้นะคะพี่แอนแล้วก็แตงลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซิ่งซิ่งได้แต่อย่าพลาดแล้วกัน กูบอกแค่นั้นแหละ จะแซงให้ยังไม่เอาถึงแค่ข้างล่าง รถมันใหญ่กว่าเขาอีกนะเห็นปะ กว้าง นั่นไง